ซ่อนมงคลอยู่ข้างหลัง วันนี้ฉันจะสีก้นเธอ
ซ่อนรักรักได้เลยถ้าเขาเผลอยังไงก็คงไม่เจอยังไงก็ไม่เจอเป็นแฟนเธอที่ตอนออนไลน์
แฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
เป็น ไม่ว่าไม่คิด
ไม่คิด
ไม่คิดว่าไม่
ไม่ต้องเดี๋ยวหนูเต้นให้ตอนเดี๋ยวน้องให้ดูเอาเต้นให้ แค่ไม่รู้แค่ชู้ทางไลน์ เออ นิดหน่อยไม่เจ็บ อ่ะตอนนี้ อ่ะ เต้นเต้นลูกเต้น ดูแค่ชู้ทางไลน์
You are listening to ilovecomicasete.com.
ยางอยู่ไหนเนาะยางอยู่กับย่า โอ้ย ยางมัดผมก่อน ยังไม่ เสร็จแล้วมาค่ะมาเขียนคิ้วเขียนคิ้วให้ได้เขียนคิ้ว
โอ้ยเขียนคิ้ว ว้าวเขียนคิ้ว
ค่ะมันต้องเองเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าต้องเอาผมมัดผมขึ้นก่อนมันจะไม่รุงรัง
มาเจอ ได้เจอ เป็นกีตาร์
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้แปรงปัดหน้า นี่แปรงปัดหน้านะคะค่ะปัดเดี๋ยวค่อยปัดค่ะเดี๋ยวค่อยปัดตอนนี้ทาแป้งก่อนนะคะ แป้งก่อนนะคะ
ปัดอ้อม
เอ้ยอย่าเพิ่งปัด
เอาน้ำพี่ ไว้จุ่มอะไร
เดี๋ยวรอ มันยังไม่ติดเลย
เวลามีคนถามก็บอกว่าใครเขียนให้ถึงสวยแถวก็บอกว่าย่าเด้อ
เจอไปแล้ว ไหนดูนี่มันเจิดไปนี่มันเจิดไปนี่ อย่าเพิ่งตัวนี้อย่าเพิ่งอุ้ยมันจะแตะของย่าเดี๋ยวมัน